Reindeer.
The monster.
น้องมาแล้วน้อง happy มาก
แม่ก็ให้น้องเรียนแคมป์ตลอด และแม่ก็คิดว่าจะให้น้องเรียนแคมป์ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
Whoa, he's upside down. Was living a story?
No, no.
Oh no!
Go.
Whoa. Wow!
Teacher, I got to watch you.
Go, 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 Sue! Ants.
Snake is in the grass, the snake is in the grass.
The monster going to eat you.
No, the monster's gonna eat me!
Letter R or
Three,
rain. Home.
ที่ให้น้องมาเรียนที่ Phonics ที่ชลบุรีเพราะว่าเชื่อมั่นในมาตรการของที่นี่ แล้วก็เชื่อมั่นใน teacher ของที่นี่ที่รู้สึกว่ามีการใส่ใจดูแลที่ดีแล้วน้องชอบ น้องมาแล้วน้อง happy มากอยากมาเรียนอีก หลังจากที่น้องกลับไปน้องมีการพูดภาษาอังกฤษกับคุณแม่ได้มากขึ้น แล้วก็ทักษะภาษาอังกฤษดีขึ้นกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้น
กิจกรรมในแคมป์เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะแม่ก็ให้น้องเรียนแคมป์ตลอด น้องชอบค่ะน้องสนุกค่ะ น้องน้องก็อยากเรียนแคมป์ด้วย และแม่ก็คิดว่าจะให้น้องเรียนแคมป์ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เลือกให้น้องเพราะว่าน้องจะได้ไปพบปะเพื่อนแล้วก็มีกิจกรรมได้ทั้งภาษาได้ทั้ง สังคมน้องรู้สึกสนุก happy แล้วก็อยากมาเรียนอีกต่อไปก็อยากให้น้องเรียนอีกแล้วก็จะต่อคอร์สให้น้องอีกครับ